สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจ พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำแหนมไว้ทานเองนะคะ ใจก็มีหมูบดนะคะกระเทียมโขลกนะคะหนังหมูข้าวเหนียวเกลือป่นนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกใจก็ใส่กระเทียมกับเกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยข้าวเหนียวนะคะ ให้เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ เกลือเราทยอยใส่แล้วเราค่อยชิมเอานะคะ จากนั้นก็ตามไปด้วยหนังหมูเรานะคะ ใส่นวดลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ต้องใช้เวลานวดนานหน่อยนะคะ เนื้อหมูเราให้มัน เป็นเนื้อเนียนนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะจนเนื้อหมูเรานะคะซีดขาวนะคะออกชมพูเรื่อยๆนะคะ เนื้อหมูเราถึงจะอร่อยแน่นนะคะ ส่วนผสมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ท่านก็นวดไป สังเกตดูนะคะเนื้อหมูเราก็จะละเอียดนะคะเนียนขึ้นนะคะ เราก็ยังนวดต่อนะคะ นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเนื้อหมูติดนะคะติดมือนะคะให้ชุบน้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็มานวดต่อนะคะ ค่อยๆตะล่อมขอบ กะละมังที่เรานวดนะคะ เมื่อเนื้อหมูเราเข้ากันดีแล้วนะคะซีดขาว แล้วนะคะ เราก็มา บรรจุใส่ถุงกันเลยนะคะ ใจใช้ถุงนะคะถุงร้อนนะคะ ใจก็จะใส่ถุงร้อนนะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ทำตามใจชอบนะคะ ใจจะใส่พริกขี้หนูลงแดงลงไปนะคะ2 เม็ดนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆหมุนนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ หมุนพลาสติกถุงพลาสติกให้แน่นนะคะ เพื่อนี้ เนื้อแหนมเราจะได้แน่นนะคะ จากนั้นก็ใช้หนังยางรัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ รวบนะคะ หมุน นั้นก็ยางรัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะก้อนใหญ่หน่อยนะคะ เก็บอุณหภูมิห้องนะคะ 3 วันถึง 7 วันนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ 7 วันนะคะ แต่ถ้าเป็นแถวเยอรมันนะคะ อากาศหนาวก็น่าจะเป็น 7 วันนะคะ ขึ้นไป ถึง 10 วันนะคะ ใจหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ